ศิลปินเดี่ยว อืม no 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 ไม่เอางั้นไม่ทำเดี๋ยวมันขาดเดี๋ยวมันหัก เดี๋ยวมันหัก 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 เดี๋ยวมันหัก
จ้า
วายเฮ้ยยังไง
แม่
นี่ยังไง
ชนะ น้
น้องน้องเขียนนะ น้องเขียน
ลุงวิทย์เขียนอ่ะ
ไม่ได้เขียนภูมิเขียนเอง
เอามา
อะไร
ง่ายมา ง่ายมา